กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยค่ะจัดกิจกรรมเยี่ยมนักโทษการเมืองคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ สาม ปีของการจองจำนายสมยศพฤกษาเกษมสุขโดยเรียกร้องให้ผู้ถูกกล่าวหาได้รับสิทธิการประกันตัวนักโทษการเมืองพร้อมกันนี้ก็รณรงค์ให้ให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยร่วมกับเครือข่ายเพื่อนนักโทษการเมืองจัดกิจกรรมเยี่ยมนักโทษการเมืองในคดีถูกกล่าวหาหมิ่นเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องในโอกาสครบรอบ สาม ปีการคุมขังนายสมยศพฤกษาเกษมสุขอดีตบรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณโดยได้ร่วมกันผูกป้ายรณรงค์ปล่อยตัวนักโทษการเมืองและแสดงสัญลักษณ์ของเสรีภาพด้วยการผูกนกสีแดง พร้อมร่วมกันจุดเทียนสีดำเพื่อสื่อถึงความมืดมนต่อกระบวนการยุติธรรมไทยที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหาน มหานครค่ะโดยนางสาวสุวรรณาตาเหล็กแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยกล่าวว่ากฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังคงถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะการได้รับสิทธิประกันตัวเพื่อหาหลักฐานสู้คดีก็ยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ยอมรับได้โดยเห็นว่านักเคลื่อนไหวทางสังคมฝ่ายประชาธิปไตยถูกบีบทำให้ไม่มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมซึ่งต่างจากม็อบประชาธิปัตย์อย่างสิ้นเชิงค่ะ
สองเลวร้ายมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากรณีของการบังคับใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตอนนี้เนี่ยมันใช้กันแบบเลอะเทอะนะคะ ซึ่งซึ่งการเอากฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มันเข้ามาสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในครอบครัว รอบข้างอย่างกรณียกตัวอย่างที่พ่อแม่แจ้งจับลูกนะคะ ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าไม่ใช่ความรุนแรง แต่ว่าในขณะที่พวกเราเป็นคนที่รณรงค์นะคะ จะเห็นได้ว่ากฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถูกหยิบใครก็ได้หยิบมาใช้ซะจนจนทำให้เรารู้สึกความโหดร้ายของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มันเพิ่มมากขึ้น ในการที่พวกเราเองพยายามให้ยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือแม้แต่กระทั่งให้มีการแก้ไข หลายๆส่วนที่มันไม่ดีนะคะ เราก็ถูกมองว่าเป็นคนล้มเจ้า เป็นคนไม่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะบอกว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าหากว่ามันไม่ถูกหยิบมาใช้ กดดันคู่ขัดแย้งทางการเมืองอย่างอย่างเป็นปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังคงเป็นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ดีอยู่นะคะในการที่ปกป้องสถา
นางสาวสุวรรณายังกล่าวด้วยว่านักโทษการเมืองในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีด้วยกันทั้งสิ้น สี่ ราย โดยในกรณีของนายสมยศคดีกำลังอยู่ในชั้นอุทธรณ์หลังจากศาลชั้นต้นมีคำตัดสินจำคุก สิบ ปี โดยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาได้มีการขอยื่นประกันตัวนายสมยศมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งแล้วแต่ก็ได้รับการปฏิเสธทุกครั้ง